สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเป็นแปลงทุกคนครับ น้องกำลังถ่ายรูปนะครับ สวัสดีครับ
ปลาเผาน้ำ
อะไรบ้างล่ะครับ
ปลาเผาอยู่ตำใต้
อ่า ครับ โอเคครับ
จ้าถอนหัวกันเด้อ
โอ้ย
อีหลาไปถอนหัว
อีสามเดือน
ครับ
อีหลาไปถอนหัวกันเด้อจ้า
ฮะถอดยังเกาะ
ถอดหัว
โอ้ยอย่าลืมเอาหัวเมื่อบ้านน้ำเด้อ ถอดหัวพาแองจี้วะ
ไม่หน่อยจองใส่ตัน
ว้าย ถอดหัววันนี้มันจะย่านแก
เดี๋ยวรอน้องออกมาครับ ทุกคนครับ เอา
สั่งคอยไปลอกคราบก้อนสั่ง
มันคือไปก่อนแล้ว โอ้ยเนาะ โอ้โอ้โอ้ มาแล้วครับ น้องครับ ไม่ไปอยากหาเลย
ใส่วิกว่าเป็นเอาวิกไปตกโถส้วมมากข้าวดี
เนี่ยวันนี้บอกว่า เออ ปลูกอิงแดนคือสุดยอดมากเลยนะ
เออ
บอกเพิ่นลงทุนดิ
วันนี้ก็คือ
อดหลับอดนอนเพื่อสิไปซื้อ อันนี้มาให้ เอ็น เอฟซีมันรุ่นโอ้ย
มาเอามาเอา หนักแอบหนักอยู่เล็ก
ลงลงทุนอยู่แต่ว่าก็ได้แรงสนับสนุนดี
อันนี้มาลายเกือบ
อุ้ยอะไรนะ อะไรนะ
ได้
ๆแรงมาก
ทำไมถึงพูดแบบนี้
โอ้ยเศร้าเน่ปีนาก็ได้ไปเฮ็ดขั้วแล้วสองคนฝาแฝดนะเขาบ่ให้ล่ำดอกบ่พูดแบบไงขับรถเขาต้องเลย
เออ
โอ้ คือว่าดีเลย
แกงกันแล้ว
ไปยืนอยู่ข้างกันว่าตุลำโพง
สวยแต่จุดชอบปะเนี่ย จุดชอบตีมามวย
คือว่าอย่างกันแม่งแท้ โอ้ยเนาะ
อีโพว่าเป็นนารถสิบล้อรถ
โอ้ย
แรงมาก
แรง
มีคน ปะ
คือยังแต่เอาโอ้อยู่ร่วมกันไปร่วมกันดิ
อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าลืมนะคะ
พี่น้อง
เออเออ
มืออื่น
มีอย่างให้รุ่นอีก
มืออื่นอีกมือหนึงเด้อเนาะ มือ
รุ่นอีกแล้วรุ่นอีกแล้ว
เย็นนี้วันสุดท้ายส่งท้ายก่อนกลับอีสานอีก
ส่งท้ายแบบเป๊ะปังอลังดีมาก
มืออนหมดสุดท้ายเพื่อได้สิเป็นคนทุบสถิติอุ้งอิงกันหมื่น
บอกเลย
มือเอาสิงโตมาเฉิดค่ะพี่น้องค่ะ
แปด ฮะ
หัว
มืออื่นนี่ยวนบางพลีคือเก่าเด้อเนาะ
อย่าว่า
บางพลี
แท็กสามใหม่
มืออื่นยังเนาะมืออื่นแพทย์สาแพทย์สานี่มันเกี่ยวกับหยังวะ
แพรกษา
แต่ว่ามือนี้เขาเป็นอาหมวยพ่อตลาดอาม่า
ไปเราวันนี้
เออเออ
เดี๋ยว
โอ
หน้าอากง้
บ่ได้แท้มันมีที่มาที่ไป
ใส่หัว ใส่หัวอาหมวยอยู่ตลาดอาม่าแต่หน้าอากง
บอกคิดว่าแต่ใส่หัว
คอนเซ็ปต์มือนี่
พ่อแม่ตี
มือมื้อน
คอนเซ็ปต์มือนี่ใส่หัวอาหมวยใส่หัวอาหมวยอยู่ตลาดอาม่าแต่หน้าอากง
มื้อนแพร่กษา มื้อนตลาดโชค โชค
เออโอ
โอ้้มันมีที่มาที่ไปตัวเนาะ
แมน
โอ้เพิ่งฮู้ได้นี่
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ตอนนั้นพอไปว่าขับรถแห่
แม่นบ่
เขาก็มาธุรกิจพันล้านเพิ่นอยู่
อ๋อพอมันนี่ไปขับรถให้
นั่นเห็นบ่
ซื้อสีมาไปเหรอ
พ่อจะบ่จมแม่คอยมือนี่เจ้าพานอนแล้วผมบ่ได้จีบเลย
ผู้ใดเรื่องบอก
เออถือเจ้าดา
อ่ะ
นั่นเห็นบ่
กูกูไม่ให้นะกินอ่ะพัดไทยขี่แตกครับเผื่อ
จะได้เนาะเขาซื้อกาแฟมาให้เนาะตุนขึ้นมานะแล้วงอนแล้วเงียบแม่พยากันใช่ไหม
ว่าอันย่ำแรกไปกินพัดไทย
เอาเตี๋ยจะรู้พอได้เป็นหนวดบ่
บอ
เพิ่นละ
จานมันเป็นอันหอยมันพัดมันมันเน่าไหม
มือบ่ถึก
ไปกิน
มันไม่กิน
กินอยู่ไสครับ
ลุง
ก็เลย
บ่ต้อง
ทางเหรอสี่บ่ถึกแล้ว
ว่ามันของเสียสามเกลือ
เอาเตี๋ย ขี้แตกก็ฉันทำไป ธรรมดาแหละพ่อเอ้ยเถามาแล้วท้องไข่มันก็บ่ดี
จะเรียนอะไร วันนี้มีคนกี่พัน
มันนี่
หกพันพอ
ได้บ่พ่อพัน
ป้า
ก็ยังดีก็ยังดี
ใช่ค่ะ สาธุเด้อให้มันได้คือพ่อว่า
ย่ำแต่เป็นแสนหรอ
ตาลูก
ต้องมาหาเข้าเลย
โอ้ยมาหาจุมือนี่ล่ะพ่อก็บอกคือหลายพูนเพิ่นนอนอยู่รถตู้พุ่นไผสิไปหาเห็นเพิ่น
เออ เอออย่าให้มันได้จมเออเออ
นั่นนั่น นั่น
แม่พ่อมัน
<laughs>
เอาพ่อไป
เพิ่นเก็บหน้าเก็บโต๊ะคือหยัง
ลีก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 
ไปไปไปหลีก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 
ลีก
คือบอกเก็บแต่นักยางมาไหวอีภาค
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ยกุ้งเดี๋ยวมันนี่ขอสิไปเบิ่งอันอันอันจี้สติ้งอันไล่ดอกอัน ไล่ดอกไม้สีแดงที่เจ้าว่า สิพายบัตรอีกให้เราจมลงไป
เอา เนี่ยเบาคุยกันตรงนี้ไม่หรอกโอ้คนละคนเนาะโอ้
คนละคนนี่พอ
พ่อหนูแป้งล่ะ
เอาคุณยายกูเก่าตกแต่งล่ะ
พอสิเสกให้มันจะไปเกิด
<laughs> เออว่าเขาเจ้าดีดีนะ
ออกมาได้ง่ายดิ
อยู่เมืองยักษ์
แม่นบ่ได้ออกง่ายดอก
เฮ้ยเฮ้ยขอบคุณเลย
ขนาดป่วยปานนี้ก็ยังบ่บ่เซาอยู่
สม
ทำไมป่วยบ่อยมากเลยอ่ะ
ถ้าเป็นอิหยัง
ลาวันไปหาหมออยู่นี่ค่ะ
ไม่ต้องลาฉีดยามันก็หายต้องฉีดยา
อัน
ฉีดยา
จะลาวันไหน
กลับอีสานนี่ สิได้ไปหาหมอประจำที่รักษา
ลากี่วัน ลากี่วัน
แต่กี้ บ่ทันรู้ค่ะสองสามมื้อนี่ล่ะ
ก็นู่นแหละสงกรานต์เข้ามาพอดี
โอ้ยอีพอ
ปาดคือโดน <laughs>
ก็พอดีแล้วเพิ่นไล่อะพอดี
พอสิได้เสกให้เจ้าเกิดอยู่เมืองยักษ์พอนะ
อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ยังว่าเออ
เกิดอีหลี เกิดอยู่เมืองยักษ์อีหลีปีนี้นะ
คิดฮอดองค์หญิงเนาะ องค์หญิงเลา องค์หญิงเลาบ่ได้อั่น
แล้วสิออกเพลงที่สองละเด้
เพลงหยัง
หักเนาๆของเฮาสองคน
บ่บ่บ่ได้ออกแล้ว
นี่พ่อพระเอกเอ็มวีนางเอกเอ็มวีได้บ่
บ่ได้ออกแล้ว
ไปหยัง
บ่ได้ออกเดี๋ยวฟังซ้ายหน่อยฟัง
อ่าเออ
เออเอาเอา
ฟังสต็อปไปก่อนสต็อปไปก่อน
เอาเอาเอา ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็เบิ่งภาพเอาเด้อครับ คลิปนี้ก็เบิ่งภาพเอาเด้อพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งภาพผมครับบ่มีการเว้าการจาก็ได้เกิดขึ้นขนาดเมื่อวานนี่ถ่ายคลิปบ่ได้เว้าจักคำแหมคนยังเบิ่งเนาะเออ
เอาเนาะ
มิติใหม่ของการถ่ายรูปปอบักส้มไปพร้อม
คนให้เราไปเข้าห้องน้ำไหมเขาใส่บไดีจุดอุ้ยโป๊ะโป๊ะโป๊ะคนนี้เสียงกัน
เอาทั้งปอบักส้มทั้งอันนี้เอาเฮ็ดไปเอา
เสียงคนนี้หน่อย
เพิ่นสิไปถวายเทียนพรรษา
นี่นะสวีดัสสวัสดีค่ะ นั่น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 
อ๋อผู้เฒ่าหยอกกัน
เขาหยอกกันแล้วตอนนี้ โอ้ยคนเขาหยอกกันพี่น้อง โอ้ยเนาะมือไปบะเลงเดี๋ยว
แล่นมาไกลๆนี่เพื่อนนี่แม่นบ่โอ้
ครับผม
กันใช่เลยน้ำกินเยี่ยวแตกเลยแม่คนน่ะ
ดีตัวผม
อุ๊ย
ดีตัวผม
เปียกหมดเลย
<coughs> คือว่าจั่งซั้น อิหยังพ่อไปสงสัยอิหยังเพิ่น
ซองคักแต่
<laughs> เจ้าก็เฮ็ดคือเนาะ <laughs> เออเฮ็ดคือเด้อเออ
ซองอีหยัง
ฮะ ไม่ได้ลบ ไม่ได้ลบ
เอาเอา
มาน้องหอย น้องหอย ไม่ได้ไปงานไหนแข่งเรือไปน้องหอยนะ
น้องหอย น้องหอยอยู่ไส
น้องหอยอยู่ใส่พอ
ผู้ดัง
น้องหอยอยู่บ้านน้องหอยอีกตัว โอ้ย จับมาทางไปทางขยะเหลืองอยู่
<laughs>
ไม่หน่อย ยาเบิดไปเอามาหาแม่ เอายามา
น้องหอยอยู่ใส่นี่
สิมาพ่อแม่
กินหมดแล้วจ้ะ
เดี๋ยว พ่อพ่อจะมาบัวไปเสด็จหัวคืนไม่ทหาร
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวพ่อกับว่าด้วยบัด
บ่ยังได้มีหม่องอยู่ ต่อให้ต่อให้ต่อให้
เจ้าว่าโบบายให้กันมาบนน้องหอยอยู่ใส่พอสีของดังนี่ไปเลย
อ่า
เว้ยอยากถึงมันนี้ก็ถึงพยากันใช้ดาวของมันอีก บอแล้วก็ท่านเดี๋ยวเรานอนค่ะนอนขาผมคนต้องเก็บขาผม
กินยาแล้วพรุ่งนี้
กันเดี๋ยวมาตอนความผู้อื่น
พวกพี่นี้เนี่ย
เออเออเออจอนก็ฟื้นได้ดีเลยเออดีดี
เอาแม่เพชรนังมาก็เป็นยังไง
กระโดดด้วยที่
พ่อเดี๋ยวคือรุ่นเรื่อยรุ่นแรกๆแต่พอ
พอกันใช้เจ้าว่าไพ่อย่างตูนห่านทวนมาหนึ่ง
<laughs> เออ
ดีด้วยข้างล่างมันมีอย่างอะไรอ่ะ
นะ
ตอนนี้เราไม่จะกลับมาหัวมัน
เอาบอกกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยพี่น้อง
แล้ววันนั้น เขาถ่ายรูปกับตัวแล้วว่าเขาว่าจะโพสต์งานก็หารูปเองวันนั้นเขาลบรถลบ
ครับ